พบกันอีกครั้งนะครับ อันนี้เป็น เรื่องนะครับทฤษฎีที่เราเรียนก่อนหน้าก็จะใช้ทฤษฎีของเทวินินนะครับ ช่วยแก้วงจรที่มีลักษณะคือ ต้องการหากระแส หรือว่าแรงดันนะครับ ที่โหลดมีการเปลี่ยนแปลง นะครับ ก็นอกจากใช้ทฤษฎีของเทวินินแล้วนะครับ จะใช้ทฤษฎีอะไรหากระแสที่ไหลผ่าน แซด แอล ตัวนี้นะครับเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงของโหลด มาดูกันเลยนะครับว่า ทฤษฎีนี้นะครับก็ ถ้าเป็นเทวินิน ปลด แซด แอล ออกนะครับปลดตัวนี้ออกใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีปลายสายสองข้าง ที่จุด เอ บี เราก็วัดแรงดันนะครับแต่หลักการนี้นะครับก็ ทำการลัดวงจร เราก็จะได้กระแส ไอ เอ็น นะครับหรือกระแส S ไอ เอส ซี ก็คือกระแส short circuit หลังจากนั้นนะครับ เราก็ ทำเหมือนเดิมนะครับ ใช้หลักการเหมือนเทวินิน ตอนนี้เราจะหา อาร์ เอ็น อาร์ ที เอช นะครับ ถ้าเป็นกระแสกระแสตรงก็จะเราก็จะหาความต้านทานเทียบเท่านะครับ แต่ถ้าเป็นกระแสสลับเราก็เปลี่ยน R ตัวนี้เป็น Z แซด ที เอช นะครับ แต่หลักการตรงนี้ก็เป็น Z แซด เอ็น นะครับ หลังจากนั้นก็นำ นำค่าที่เราคำนวณนะครับมาเขียนในรูปแบบของวงจรขนาน แซด เอ็น ก็ นำค่า แซด เอ็น ตัวนี้มาแทนค่าลงไปในวงจรนะครับแล้วก็นำกระแส ไอ เอ็น ที่เราคำนวณได้มาแทนตรงนี้ แล้วก็นำ แซด แอล ที่เราปลดออกครั้งแรกนะครับ มาเขียน แล้วเราก็จะคำนวณเป็นวงจร ขนาน หลักการนี้นะครับ เรียกว่าหลักการของทฤษฎีของนอร์ตัน วงจรที่เขียนในรูปนี้ เขาจะเรียกว่าวงจรเทียบเท่านอร์ตัน ทฤษฎีที่กล่าวมานะครับก็จะเป็นทฤษฎีของนอร์ตัน ซึ่งเราจะมาศึกษากันในวันนี้ นี่นะครับ อันนี้หน้าตาของ เอ็ดเวิร์ด ลาวรี นอร์ตัน นอร์ตันนะครับ คนที่คิดทฤษฎีของ นอร์ตันขึ้นมานะครับ หลักการนอร์ตันก็คล้ายๆกับเทวินิน ก็คือเราต้องการหาค่ากระแสหรือว่าแรงดัน ใน element นะครับ ตัวใดตัวหนึ่งในวงจรสามารถใช้ทฤษฎีของนอร์ตัน ช่วยแก้ได้นะครับ ครั้งแรกก็หากระแสลัดวงจรก่อนนะครับ หา ไอ เอ็น ก่อน N ตัวนี้ก็จะเป็นนอร์ตันนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็หา Z ถ้าเป็นกระแสสลับก็เป็น แซด เอ็น นะครับ แซด เอ็น กับ แซด ที เอช จะมีค่าเท่ากันถ้าเป็นวงจรเดียวกันนะครับ อ่ะมาดูตัวอย่างนะครับจะได้ เข้าใจมากยิ่งขึ้น จากวงจรเขาให้หากระแสที่ไหลผ่านจุด เอ บี ก็คือหากระแสที่ไหลผ่าน อาร์ สองจุดห้า โอห์มตัวนี้ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถหา แซด เอ็น ได้นะครับ หลักการ ก็ตรงไหนที่เป็นแหล่งกำเนิดแรงดัน ปลดออกแล้วทำการ ลัดวงจรนะครับ เหมือนเทวินินทุกอย่างนะครับ หลักการ ถ้าเป็นแหล่งกำเนิดกระแสปลดออกแล้วเปิดวงจรใช่ไหมครับแต่เผอิญโจทย์ข้อนี้เป็นเป็นแหล่งกำเนิด แรงดันอย่างเดียวนะครับก็ปลดออกแล้วทำการลัดวงจร หลังจากนั้นก็ปลดเป็นไงครับ ปลดค่า impedance หรือ Z ที่เราต้องการหาค่ากระแสหรือว่าแรงดันออกนะครับก็ปลดออก ก็จะเกิดปลายสายเกิดขึ้นนะครับก็เราก็จะหา Z รวมตรงนี้นะครับ impedance รวมในวงจร ก็คือ แซด เอ็น เพราะฉะนั้น มันก็จะเหลือสามกับ เจ สี่ ต่ออนุกรมกันนะครับ แล้วมาขนานกับ เจ ห้า เพราะฉะนั้นวงจรนี้ก็จะเป็นวงจรผสมใช่ไหมครับ ที่การ แซด เอ็น ก็จะมีค่าเท่ากับ นะครับก็นำ แซด หนึ่ง ตัวนี้นะครับคูณกับ เจ ห้า สามบวก เจ สี่ เพราะว่าเป็นโหลด L นะครับก็เลยได้สามบวก เจ สี่ คูณ เจ ห้า หารด้วยสามบวก เจ สี่ ลบ เจ ห้า เพราะว่าเป็นโหลดตัวเก็บประจุนะครับตัว C ก็เลยจะ มีค่าเป็นลบนะครับ เพราะนั้นเราจะคูณแบบ rectangular form ก็ได้หรือเปลี่ยนตัวนี้เป็น polar ก็ได้แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะครับ ในที่นี้ครูก็เปลี่ยนเป็น polar form นะครับ สามบวก เจ สี่ ก็ได้ห้ามุม ห้าสิบสามจุดหนึ่งสาม ลบ เจ ห้า ก็จะได้ห้ามุมลบเก้าสิบตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับได้ตามนี้เพราะฉะนั้นส่วนข้างล่างก็จะใช้ rectangular ในการบวกลบกันนะครับ ตัวนี้ก็จะได้สามลบ เจ หนึ่ง หลังจากนั้นก็เปลี่ยนสามลบ เจ หนึ่ง ตัวนี้นะครับให้เป็น polar form นะครับ ก็แล้วแต่วิธีการของใครของมันนะครับแล้วแต่ความถนัดของแต่ละบุคคลนะครับ แล้วเราลองทำดู ตามวิธีที่เราถนัดสุดท้ายนะครับ แซด เอ็น ก็จะตอบ เจ็ดจุดเก้าหนึ่ง มุม สิบแปด จุดสี่สี่ นะครับ สิบแปดจุดสี่สี่ สิบแปดจุดสี่สี่ แล้วหลังจากนั้นก็เปลี่ยนฟอร์ม ให้เป็น polar นะครับให้เป็นในรูปแบบของ rectangle เดี๋ยวเราก็จะใช้คำตอบไหนก็เลือกเอาไปใช้ในการคำนวณนะครับ พอหา แซด เอ็น ได้เสร็จนะครับขั้นตอนที่สองเราก็ต้องหา ไอ เอ็น นะครับวิธีการหา ไอ เอ็น ก็คือกระแสเทียบเท่านอร์ตันในวงจรนะครับ หลักการก็คือปลด โหลดออกนะครับที่เราต้องการหาค่ากระแสตอนนี้เราต้องการหากระแสที่ไหลผ่านจุด เอ บี ก็คือกระแสที่ไหลผ่าน อาร์ สองจุดห้า แสดงว่าต้องปลดตัวนี้ออกนะครับ ปลดออก แล้วทำไงครับ ถ้าเป็นนอร์ตันก็ให้ลัดวงจรที่เราปลดโหลดตัวนี้ออกนะครับปลดออกเสร็จแล้วก็ลัดวงจร กระแสที่ลัดวงจรตรงนี้ก็กำหนดให้เป็น ไอ เอ็น หลังจากนั้นเราก็หากระแสที่ไหลผ่านตัวนี้นะครับ ไอ เอ็น ก็คือหากระแสที่ลัดวงจรตำแหน่งนี้ เราก็กลับมาดูวงจรบ้างนะครับว่า โหลดตัวไหนนะครับ ไม่มีผลในวงจรบ้างนะครับ เราก็มาดู อ่า ถ้ากระแสไหลมาทางนี้ใช่ไหมครับนี่ พอถึงจุดแยกตำแหน่งนี้นะครับ ตามธรรมชาติของกระแสจะไหลไปทิศทางที่สะดวกที่สุดก็คือ ไหลไปตามที่ลัดวงจรแสดงว่า เจ ห้า ไม่มีผลในวงจร นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะหา ไอ เอ็น ได้ได้ง่ายขึ้นเห็นไหมครับ เจ ห้า ไม่มีผลแสดงว่าก็จะเหลือสามกับ เจ สี่ ต่ออนุกรมกันก็จะเป็นวงจรอนุกรม อาร์ แอล อนุกรมกันนะครับ เพราะฉะนั้น เจ ห้า ไม่มีผลก็ตัดทิ้งเพราะนั้นเราก็เลยได้รูปวงจรที่ง่ายขึ้นนะครับ ก็หา ไอ เอ็น ได้เลยนะครับ ตรงนี้ไม่มีผลก็ตัดทิ้งนะครับ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราวาดในโปรแกรมจำลองนะครับเราก็ต้องเขียนรูปนี้ไปด้วยนะครับเราจะได้เห็นว่าอ๋อตัวนี้ไม่มีผลในวงจร นะครับ วาดวาดรูป เจ ห้า ลงไปด้วยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ ใช้กฎของโอห์มธรรมดานะครับ ไอ เอ็น ก็เท่ากับ U ส่วน Z Z ในที่นี้ก็จะเหลือแค่สามบวก เจ สี่ นะครับสามบวก เจ สี่ ก็จะเปลี่ยนฟอร์ม อ่าก็ยี่สิบมุมศูนย์หารด้วย สามบวก เจ สี่ นะครับสามบวก เจ สี่ เปลี่ยนฟอร์มก็ได้ ห้าสิบสามจุดหนึ่งสาม หลังจากนั้นก็ เอายี่สิบหารห้าได้สี่นะครับเอามุมมา ถ้าหารเอามุมมาลบกันก็เพราะฉะนั้นกระแส ไอ เอ็น ก็ได้สี่มุมลบ ห้าสิบสามจุดหนึ่งสาม นะครับ เพราะฉะนั้นหลังจากที่เราคำนวณกระแส ไอ เอ็น ได้แล้วนะครับเราก็มาเขียนวงจรเทียบเท่านอร์ตันนะครับ นะครับ อ่าเขียน ไอ เอ็น แล้วก็ เอา ไอ เอ็น มาเขียนก่อนนะครับแล้วก็เขียน แซด เอ็น นะครับ ความต้านทานเทียบเท่านอร์ตันได้ เจ็ดจุดห้า บวก J สองจุดห้า นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็นำ Z แซด แอล นะครับที่ปลดออกจากจุด เอ บี เอามาเขียน แล้วก็ให้หากระแสที่ไหลผ่านตัวนี้นะครับ I ตัวหลังนี้นะครับเราต้องการหากระแสนะครับจากวงจรที่มีความซับซ้อนสุดท้ายก็ได้ เขียนเป็นวงจรเทียบเท่านอร์ตันได้ตามวงจรนี้นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นเราคำนวณหา I ตัวนี้โดยใช้ทฤษฎีการแบ่งกระแส ก็ I ก็จะเท่ากับนะครับ นำ ไอ เอ็น คูณกับ แซด เอ็น คูณ Z ตรงข้ามใช่ไหมครับแล้วหารด้วย แซด เอ็น บวกด้วย สองจุดห้า โอห์ม ก็คำนวณมาเลยนะครับ ครูแสดงทำละเอียดหน่อยนะครับดูนะครับอันนี้ก็เปลี่ยนฟอร์ม ดูแล้วกันนะครับถ้าบรรทัดไหนงงเข้ามาคุยกันในห้อง นะครับทำไมเป็นสิบเพราะว่าเอา เจ็ดจุดห้า บวก สองจุดห้า นะครับได้สิบนะครับตามนี้นะครับ หลังจากนั้นก็เปลี่ยนฟอร์มเป็น polar แล้วก็พอนั้นตอบเท่ากับ สามจุด ศูนย์หก แอมแปร์ วงจรนี้นะครับถ้าเอาแอมมิเตอร์วัดตำแหน่งนี้ก็จะตอบเท่ากับ สามจุดศูนย์หก แอมแปร์นะครับ เป็นกระแสใช้งานของวงจรนี้ ดูต่อนะครับ อ่าตัวอย่างที่สอง เขาให้หากระแสที่ไหลผ่านจุดนี้ อ๋อนี่ค่อยๆเขียนวงจรเทียบเท่านอร์ตันนะครับ ให้เขียนวงจรเทียบเท่านอร์ตันแสดงว่า ชุดนี้ ก็จะเป็นชุดที่ เป็น แซด แอล ของเราทั้งหมดนะครับต่อขนานกันสองตัวนี้ หลักการนะครับหา แซด เอ็น ก่อน เพราะฉะนั้นการวิธีการหา แซด เอ็น ครับ เราก็ปลดแหล่งกำเนิดทุกตัวออกเพราะว่าเราจะหาค่าความต้านทานรวมกระแสสลับนะครับของวงจรรวมทั้งหมด เพราะนั้นตรงไหนที่เป็นแหล่งกำเนิดแรงดันและกระแสเราก็ต้องปลดออกให้หมดนะครับ ตรงนี้เป็นนะครับ มีแหล่งกำเนิดแรงดันปลดออกแล้วลัดวงจร ก็มีอีกหนึ่งแหล่งกำเนิดใช่ไหมครับก็อยู่ด้านบนใช่ไหมครับก็ปลดออกแล้วเปิดวงจรก็มีแค่นี้ แล้วเราต้องการหาค่าอะไรครับ Z แซด เอ็น นะครับคือความต้านทานเทียบเท่านอร์ตันนะครับเราก็ปลด แซด แอล ตัวนี้ออกนะครับนี่ ปลดก็ต้องปลดทั้งสองตัวเพราะว่า เราต้องการหาตำแหน่งที่อะไรครับ แซด แอล ที่จุด เอ บี ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นปลดสองตัวออก ก็ หาความต้านทานรวมกระแสสลับของวงจรนี้หาค่า impedance รวม แซด เอ็น ตัวนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือ แซด เอ็น ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น สังเกตว่ามันมีการลัดวงจรตรงนี้แสดงว่า ไม่มีผลในวงจรถูกต้องไหมครับ นี่ เพราะนั้นวงจรนี้ก็จะเหลือ เจ ห้า นี่จุด A นะครับแล้วก็ สิบสอง โอห์ม แค่นี้นะครับเพราะฉะนั้น แซด เอ็น นะครับ ก็ก็จะมีค่าเท่ากับ อันนี้มี L แล้วก็ R นะครับโหลด R และโหลด L ก็มาต่ออนุกรมกันก็ได้เพราะฉะนั้นนะครับ ก็เขียนหน้านี้ ก็ได้สิบสองบวก J ห้า ตัวนี้ไม่มีผลใช่ไหมครับนี่ไม่มีผล นะ ตอนนี้ถ้าเราจะวัด ความต้านทานกระแสสลับเทียบเท่านอร์ตันตัวนี้นะ มันไม่มีเครื่องมือวัดวัดได้นะครับเพราะว่า มันจะเป็นในรูปแบบของเชิงซ้อนเนาะ เราจะเอาโอห์มมิเตอร์มาวัดไม่ได้นะครับ เพราะนั้นเราก็ต้องคำนวณ ที่วัดได้ก็คือกระแสและแรงดันนะครับ พอได้ แซด เอ็น เท่ากับ สิบสาม อ่า สิบสอง บวก เจ ห้า แล้วนะครับ ต่อไปเราก็หา ไอ เอ็น ขั้นตอนนี้นะครับสำคัญก็ เราจะทำโจทย์ได้ลุล่วงสำเร็จได้ก็ หา ไอ เอ็น ตรงนี้นะครับ สังเกตวงจรมันจะมีความซับซ้อนมากขึ้นนะครับก็มีแหล่งกำเนิดแรงดันหนึ่งตัวแหล่งกำเนิดกระแสอีกหนึ่งตัวนะครับ เราจะหา ไอ เอ็น ด้วยทฤษฎีอะไรก็ได้นะครับเนี่ยนะครับ โดยปลดตัวนี้ออกแล้วลัดวงจรตรงนี้ใช่ไหมครับเนี่ย ปลดตำแหน่งนี้ออกแล้วลัดวงจรตรงนี้ให้หา ไอ เอ็น ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ หลักการคือปลด ปลดค่า impedance แซด แอล ตัวนี้ออกนะครับแล้วก็หา ไอ เอ็น ตรงนี้ มันก็เป็นวงจรที่วุ่นวายนิดนึงก็จะมีแหล่งกำเนิดแรงดันและกระแสนะครับ อันนี้ที่ครูยกตัวอย่างมานี้ก็อาจจะใช้ทฤษฎีของ superposition หรือทฤษฎีการวางซ้อนนะครับเห็นไหมครับ ก็ปลดโหลดออกนะครับแล้วก็ลัดวงจรก็จะได้รูปวงจรนี้เดี๋ยวเราจะเอารูปวงจรนี้ไปคำนวณหา ไอ เอ็น นะครับ ก็ ที่ครูยกตัวอย่างนี้ก็ใช้ทฤษฎีของ การวางซ้อนนะครับช่วยแก้ ก็มีแหล่งกำเนิดอยู่สองแหล่งนะครับใช่ไหมครับก็พิจารณาสองครั้ง แหล่งกำเนิดแรงดัน กับแหล่งกำเนิดกระแสตัวนี้ สอง หนึ่งกับสองนะครับจะพิจารณาอันไหนก่อนก็ได้นะครับ อ่าถ้าพิจารณาแหล่งกำเนิด แรงดันนะครับพิจารณาตรงนี้ แสดงว่าแหล่งกำเนิดที่เหลือนะครับที่ไม่ใช่ยี่สิบหกมุมเก้าสิบตัวนี้ ก็ใช้หลักการถ้าเป็นแหล่งกำเนิดกระแสนะครับก็ปลดออกแล้วเปิดวงจรเห็นไหมครับ ยังใช้หลักการเดิมเหมือนกระแสตรงทุกอย่าง อ่าแล้วก็ หากระแส ไอ เอ็น ตัวนี้ก็เป็น ไอ เอ็น หนึ่ง แดช นะครับ วงจรนี้ ถ้าเราเขียนวงจรใหม่ก็ลบเส้นนี้ทิ้งใช่ไหมครับเนี่ย ทำยังไงก็ได้ให้หา ไอ เอ็น เราจะใช้ เมทต่อก็ได้นะครับใช้ mesh current หานี้ต่อก็ได้นะครับ หรือว่า จะทำยังไงสังเกตวงจรนี้ก็ เป็นวงจรง่ายนะครับก็ได้วงจรนี้นะครับจากรูปนี้นะครับก็เขียนวงจรให้มันง่ายขึ้นนะครับ ไอ เอ็น ถ้าเราเขียนวงจรให้มันง่ายกว่าเดิมก็เขียนอย่างนี้นะครับนี่แหล่งกำเนิดนะครับ อันนี้ตัวเก็บประจุ C ใช่ไหมครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เจ ห้า แล้วก็ตัวนี้จะเป็น R เห็นไหมครับก็จะเป็นวงจรอะไรครับ อ่าวงจรผสมนะครับแต่วงจรผสมของเรานี่นะครับสุดท้ายมันต่ออะไรกันครับ เจ ห้า กับ สิบสอง ตัวนี้ ก็เป็นวงจรขนานแรงดันเรารู้ยังครับรู้แล้ว ยี่สิบหก มุม เก้าสิบ ใช่ไหมครับเห็นไหมครับเพราะนั้นเราหา ไอ เอ็น ได้ โดยใช้วงจรขนานช่วยได้เลยเห็นไหมครับเนี่ย ไอ เอ็น ถ้าเรามานึกภาพไม่ออกก็พยายามเขียนวงจรใหม่ให้มันง่ายขึ้นก็ใช้วงจรนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็หา ไอ เอ็น หนึ่ง แดดได้ ก็เอา U ส่วน Z เลยนะครับ Z ของเราก็คือ สิบสอง บวก เจ ห้า นะครับก็เปลี่ยนฟอร์มมาสุดท้ายก็ได้คำตอบเห็นไหมครับ ที่ครูชอบทำก็คือทำแบบทฤษฎีการวางซ้อนตัวนี้มันจะได้คำนวณเหมือนวงจรผสมง่ายๆนะครับ แต่ถ้าเราไปเลือกเป็น ใช้ node หรือใช้ mesh อย่างนี้นะครับมันก็ต้องใช้ ทฤษฎีอื่นๆเข้ามาช่วยด้วยนะครับลองลองทำดูนะครับ เผื่อใครถนัด node voltage หรือ mesh current ก็สามารถทำได้ อันนี้ครูยกตัวอย่างเป็นวางซ้อนนะครับเพื่อเป็นการทบทวน การคำนวณจำนวนเชิงซ้อนเราไปด้วยนะครับ ยังไม่เสร็จนะครับตอนนี้เราพิจารณาแหล่งกำเนิดครั้งที่หนึ่งอยู่นะครับแรงดันยี่สิบหกมุมเก้าสิบ ต่อไปนะครับ อันนี้ก็ ทำคำตอบเป็นทั้ง polar แล้วก็ rectangle ต่อไปพิจารณาครั้งที่สองก็พิจารณาแหล่งกำเนิดกระแสนะครับ ก็ พิจารณาแหล่งกำเนิดด้านบนใช่ไหมครับแหล่งกำเนิดกระแส ตัวไหนไม่เกี่ยวนะครับก็ แรงดันก็ปลดออกแล้ว ปลดออกแล้วทำไงต่อ ลัดวงจรใช่ไหมครับ ก็คำนวณได้เลยนะครับ ก่อนคำนวณเราก็มานั่งดูก่อนว่าเอ๊ะวงจรนี้เกิดลัดวงจร แสดงว่ากระแสเป็นไงครับ เจ สาม ตัวนี้ไม่มีผลในวงจรเห็นไหมครับถ้าไม่มีผลก็ตัดทิ้งไปเลย ว่ามันลัดวงจรตำแหน่งนี้ ครับ เจ สาม เลยไม่มีผล นะ I ตัวนี้ก็เป็น I N สอง แดชเพื่อพิจารณาครั้งที่สอง นะครับเราพิจารณาแหล่งกำเนิดกระแสตัวนี้พิจารณาครั้งที่สอง ก็รูปวงจรมันอาจจะดูงงนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราไปเขียนวงจรใหม่ให้มันสวยขึ้น ง่ายขึ้น เห็นไหมครับถ้าลัดวงจรตรงนี้ไม่มีผลในวงจร ถ้าเราพลิกนะครับกลับมาด้านนี้ ก็จะได้แหล่งกำเนิดกระแสตัวนี้ แล้วก็ เจ ห้า เห็นไหมครับ แล้วก็อะไรครับ สิบสอง โอห์ม เห็นไหมครับก็ เราต้องการหาตัวไหน อ่า ไอ เอ็น สอง แดชก็คือกระแสที่ไหลผ่าน R สิบสอง โอห์มนั่นเองใช่ไหมครับเพราะนั้น ไอ เอ็น สอง แดช เราก็ใช้ทฤษฎีการแบ่งกระแสวงจร ถ้าเราเขียนวงจรนี้เราอาจจะดูงงนิดนึงนะครับ ก็เขียนวงจรมันง่ายขึ้น เห็นไหมครับ นี่ ใช้ประกอบเฉยๆแต่ถ้าเราเขียนในโปรแกรมจำลองนะครับก็เขียนตามรูปนี้เลยนะครับ โดยตัวนี้เราไม่ต้อง ลบทิ้งนะครับก็เขียนมา เขียนแล้วก็นำแอมมิเตอร์ไปวัดตรงไหน แอมมิเตอร์วัดตรงนี้นะครับ นี่ เออวัดผิดที่ ก็ถูกแล้วนะครับวัดวัดตรงนี้ก็ถูกนะครับแต่จริงๆเราต้องวัด ไอ เอ็น ตรงนี้เนาะอาจจะเขียนผิดที่ นะครับ อันนี้เอาแอมมิเตอร์วัดตรงนี้ ตรง ไอ เอ็น จริงๆแล้วก็วัดตำแหน่งนี้ก็ได้เพราะว่า J ตัวนี้ไม่มีผลใช่ไหมครับ เมื่อวัดกระแสตรงนี้กับตำแหน่งนี้นะครับจะมีค่าเท่ากันนะครับนี่ทั้งสองที่ ว่าตัวนี้ไม่มีผลในวงจรนะครับ เดี๋ยวลองไปเขียนในโปรแกรมจำลองดูก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ใช้ทฤษฎีการแบ่งกระแสได้ตัวนี้ก็จะเป็น ไอ สอง แดชใช่ไหมครับ ก็เราจะหา ไอ เอ็น สอง แดชก็ ไอ สอง แดชตั้งคูณด้วย อิมพีแดนซ์ตรงข้ามใช่ไหมครับก็คือคูณด้วย เจ ห้า หารด้วย เจ ห้า บวก สิบสอง ตัวนี้ นะครับ ถ้าเราเลือกใช้ทฤษฎี ช่วยแก้ง่ายมันก็จะทำแบบง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นคำนวณมาแล้วนะครับ ก็จะได้คำตอบนี่นะครับ ไอ เอ็น ครับไปลองกดเครื่องคิดเลขตามดูนะครับว่า เดี๋ยวเราไม่เข้าใจบรรทัดไหนนะครับขั้นตอนไหนก็มาคุยกันในห้อง จะได้อธิบายเพิ่มเติมนะครับ เราจะได้มีเวลาทำโจทย์กันเยอะๆนะครับ หลังจากที่เราได้ ไอ เอ็น พิจารณาครั้งที่หนึ่งแล้วก็ ไอ เอ็น พิจารณาครั้งที่สองนะครับจากแหล่งกำเนิดต่างๆนะครับ เราก็มาพิจารณา ไอ เอ็น ที่แท้จริงในวงจรของเรานะครับ อ่าตัวนี้พิจารณาแรงดันก็ต้องเปลี่ยนเป็นกระแสนะครับ อ่ากระแสไฟฟ้า ไอ เอ็น ที่แท้จริงนะครับ เพราะฉะนั้นก็มาดูนะครับ ไอ เอ็น เป็นไงครับรูปแรกไหลลงใช่ไหมครับ นี่ไหลลง รูปที่สองก็ไหลลงแสดงว่าเอา ไอ เอ็น หนึ่ง แดดกับ ไอ เอ็น สอง แดดมา บวกกันนะครับ ก็ ที่มาบวกก็เปลี่ยนเป็นเลขแทงเห็นไหมครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลามาคำนวณ เวลาบวก หรือการลบต้องบวกในรูปแบบของเลขแทงเท่านั้นใช่ไหมครับก็นำค่าพวกนี้มาบวกลบกัน ก็อันนี้เป็นจำนวนจริงนะครับก็มารวมกันได้ส่วนจินภาพที่จิตค่า J นะครับ ก็บวกบวกกัน เพราะฉะนั้นได้เท่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นกระแส ไอ เอ็น ที่แท้จริงก็ต้องเปลี่ยนเป็น polar form นะครับก็จะได้ สามจุดห้าสามเก้า ตัวนี้นะครับมุม หกสิบเจ็ดจุดสามแปด องศา อ่าหลังจากที่เราหา แซด เอ็น ได้แล้วนะครับ ไอ เอ็น ได้แล้วก็นำ มาเขียนนะครับเพราะว่าโจทย์ข้อนี้เขาให้เขียนนะครับเขียนวงจรเทียบเท่านอร์ตันเท่านั้นนะครับไม่ต้องคำนวณนะครับ อ่า โอเค เพราะฉะนั้นนะครับเขียนวงจรเทียบเท่านอร์ตัน เราก็นำค่า ไอ เอ็น ใช่ไหมครับ เนี่ย ไอ เอ็น ก็คือ อ่าเดี๋ยวไปแทนค่าเองนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น แซด แอล นะครับ แซด แอล ของเรา แล้วก็ นำโหลดที่เราปลดออกครั้งแรกใช่ไหมครับ ที่จุด เอ บี นะครับ เนี่ย มันก็จะมีโหลด R แล้วก็โหลด L หรือเปล่าครับจำไม่ได้เหมือนกันฮะ ต้องกลับไปดูโจทย์ นะครับ นี่นะครับ เนี่ยนะครับก็เรียบร้อยนะครับ แซด แอล ก็ เออ แซด แอล โทษทีนะครับ แซด เอ็น นะครับนี่ต้องเป็น ความต้านทานกระแสสลับ ที่เทียบเท่าของนอร์ตัน แซด เอ็น นะครับตรงนี้ก็เป็นโหลด R แล้วก็โหลด C ถ้ายังไงก็ต้องกลับไปดูโจทย์นะครับ กลับไปดูโจทย์ เราก็จะเห็นนะครับว่า เสียเวลานิดนึงนะครับ อ่านี่นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะได้หนึ่งโอห์ม อ่ากับโหลดตัวเก็บประจุที่เราปลดออกครั้งแรกใช่ไหมครับ โอเค อ่ากลับไปดูรูปวงจรเดิมนะครับหนึ่งโอห์มลบ เจ สอง อ่า แล้วก็ อิมพีแดนซ์ของเราตัวนี้ก็จะได้ สิบสองบวก เจ ห้า โอเค อันนี้คือ แซด เอ็น นะครับ เมื่อกี้ไม่ได้จดไว้นะเสียเวลามา โอเคเดี๋ยวเราไป ไปดูรูปสุดท้ายเลยนะครับกันนะครับ อ่าโอเค เห็นไหมครับ อ่าเขียนถูกแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ไอ เอ็น ไอ เอ็น ของเราก็เขียนเลยนะครับ สามจุดห้าสามเก้า มุม หกสิบเจ็ดจุดสามแปด แอมแปร์นะครับ แล้วก็ แซด เอ็น ของเราตัวนี้นะครับถ้าเราเขียน อ่าก็จะได้ สิบสอง บวก เจ ห้า ใช่ไหมครับตรงนี้ สิบสองบวก เจ ห้า อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นโหลด R นะครับอันนี้ก็เป็นโหลด C ตามที่เรา ตามที่วงจรให้ต้องการให้หานะครับก็เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็ เขียนวงจร เทียบเท่านอร์ตันนะครับ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ